ดูนั่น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 
คุณหมอคะ ได้ยินว่าหนูจะได้กลับบ้านแล้ว
เราจะทดสอบดูหลายๆอย่างก่อนนะถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้
พอออกไปแล้วต้องกลับเข้าชมรมประสานเสียงเราใกล้จะประกวดแล้วค่ะ
เจ๋งไปเลย แต่ว่าหมอน่ะ ร้องเพลงหลงคีย์ตลอดเลย
เฮ้ยจริงเหรอคะ หนูอยากฟังคุณหมอร้องเพลง
ไม่ได้ไม่ได้
รอยยิ้มแบบนั้น ใช่แล้วล่ะ ยิ้มเหมือนกับตอนนั้นเลยน่ะ
เอาเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วเวลาที่คุณหมอยิ้มนะหลอกกระชากใจเลย <laughs> มีเวลาไหมครับคุณหมอครับจะแนะนำนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับ
อันนี้จัง กลับกันเลยไหม
ค่ะ
ไป
ขอโทษนะครับแนะนำอีกทีนะครับตั้งแต่วันนี้น้องใหม่ผู้กล้า คุณซากุระนะครับ
ขอโทษด้วยค่ะ ที่จู่ๆก็พูดออกไปแบบนั้น ขอโทษด้วยนะคะ
จะยิ้มทำไมนักหนา
คะ
โคตรอุบาทเลยวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมต้องพูดขนาดนั้นด้วยเนี่ยโอ้โหปวดตับ
โคตรอุบาทเนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไงอะ
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง